ก็คือสภาพถนนนะครับ ที่เมื่อวานนี้บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ยาวตั้งแต่สะพานดำนี้นะครับ ยาวไปถึง หมู่ 7วังแสนดีเนี่ยนะครับ คือเป็นทุ่งน้ำหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับน้ำลดลงระดับแทบจะปกติแล้วนะครับ เราก็มาเจอเด็กๆครับ เด็กๆเล่นน้ำอยู่ หนู เป็นไงทำอะไรกันอยู่ครับ เมื่อวานมาได้ไหม ได้5ตัว โอ้โห ตอนนี้ก็คือเด็กๆก็จะสนุกสนานกันครับกับการเล่นน้ำ นะครับ ไหนเนี่ยปลาอยู่ไหน ปลามีเจ้าของไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีเจ้าของครับ นี่ก็คือสภาพนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ก็คือกลับเข้าสู่ภาวะเกือบจะปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่เมื่อวานนี้คือตรงนี้คือต้องใช้รถยกสูงเท่านั้นนะครับ วิ่งมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถสัญจรไปมาได้แล้ว ก็มีบางส่วนนะครับ ก็คือ ถนนเสียหายนะครับ แล้วก็มีน้ำยังพัดข้ามมาอยู่นะครับ ก็คือ มันก็บริเวณแคบๆครับ ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับนี่ครับก็คือความเสียหายของถนนนะครับ นี่แต่เมื่อวานนี้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ แต่ตอนนี้สัญจรไปมาได้แล้วนะครับ ใครที่ติดตามข่าวลำสนธิอยู่ก็ถ้าเกิดจะเดินทางมาทางเส้นทางนี้นะครับ ก็สามารถมาได้แล้วนะครับ ก็คือสัญจรได้ตามปกตินะครับ สำหรับใครนะครับที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวลำสนธิก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้เราจะรายงานในเรื่องของสถานการณ์ หลังจากน้ำลดนะครับ นี่เรามาดูปลาที่เด็กๆหาได้ก่อน ดูที่วิถีของเด็กเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เด็กอย่างเงี้ยครับ มาหาปลาตรงนี้ นี่โอ้โห
เอ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาสลิดครับ แล้วก็ปลากระดีแต่ตัวกลางผมไม่รู้ปลาอะไรใครรู้ในเรื่องของตัวกลางว่าปลาอะไรก็
อ๋อสลิดกระดี่อ๋อ
คอมเมนต์มาในข่าวลำสนธินะครับ คือช่างข่าวช่างภาพไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าปลาอะไร อันนี้คือปลาอะไร หนูรู้จักไหมลูก
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก โอเค
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ตรงนั้นนะครับที่สร้างใหม่
โอ้โหบ้านสร้างใหม่
หมู่อะไรลูก
ข้างๆบ้านตะคาม
บ้านตะคาม อยู่หมู่อะไร
หมู่ 7
หมู่ 7 โอเค
อ๋อหมู่ 7 เอาระวังเรื่องน้ำนะ
เล่นน้ำระวังระวังนะลูก ตรงไหนลึกอย่าไปลงนะครับ โอเค ครับผมสำหรับใครที่กดติดตามไว้ก็กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปรายงานในเรื่องของสภาพนะครับ หลังจากน้ำลดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ ขอบคุณครับ